ผู้นำทีมงานครับ ตอนนี้ พระเอกนิรันดร์อัญชลีกับน้องอภิวันอัญชลีกำลังมีชื่อเสียงในโด่งดัง ด้านทีวีทุกช่องครับท่านได้สัมผัสกันแล้ว ฝากไว้ด้วยสองพี่น้องกตัญญู ทายาทของคุณเบญจภานิรันดร์อภิวันอัญชลีครับ ลิเกราชบุรีเวทีเมืองเพชร ปีภาคแห่งกทมครับร่วมรับร้องบรรเลงในค่ำคืนนี้หนึ่ง สอนุรักษ์ไทยครับ
หม่อมฉันพญาคชกฤษ ข